เดี๋ยวไปเยี่ยมแน็กวัน เดี๋ยวก็ได้ไปคูบอลอีกใจเย็นๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูที่กันก่อนวันนี้น่าจะที่นู่นน่าจะสนุกใช่ไหมที่คูบอลน่ะ ตอนนี้ใครยังกดซื้อได้นะ นี่เราหิ้วไปเพราะว่าคิดว่าจะมีทุกคนช่วยกดซื้ออีกนะครับ
คนจ่ายตังค์ก่อนเร็ว
ทุกคนช่วยตังค์ด้วยนะจ่ายตังค์ด้วยนะครับ บอกแน็กว่าเรากำลังจะไปดูที่ดินใหม่ เพื่อแข่งกับซอยที่คูบอลนะใจเย็นๆครับไป stop mirror แล้วนะ
ให้มันมีไฟด้วยเหรอ
ยาสีฟันมีเดี๋ยวมีไลฟ์ด้วยวันไหนไม่รู้รอนะครับรอนะครับ สินค้าเอาตะกร้า เดี๋ยวผมถือเอง
พี่เอาเลยค่ะโอ้พี่ซื้อไปก่อน
ชีวิต สินค้า เดี๋ยวนะ ทุกคนอยากเห็นรองเท้าไหมรองเท้าที่มี
ไปดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเบรก
เยอะมากรองเท้า
เดี๋ยวไม่ไปนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะขอใส่รองเท้าแป๊บหนึ่ง
ช้างกำลังเดิน ช้างเดินพี่จุ๋ม
เดี๋ยวไปเล่นกันนะ เดี๋ยวขอไป พาไปเดินดูบ้านก่อน อุ้ย
เป็นอะไรเนี่ยน้อง
พี่บุ๋มอะไรติดอยู่ข้างหลังอ่ะ
ช้างเดินไง
อะไรนะ
ช้างเดิน
อ๋อจะได้เห็นไงเหมือนเวลาที่เขาเอาแผ่น
พี่จุ๋มพี่พีช้างเดิน
โอ้ยช้างเดินมีไฟ นี่เขาเตรียมพร้อมมากเลยนะ
เหมือนเวลาที่เขาเอาแผ่นซีดีติด
เราพร้อมไหมไปผจญภัยกันครับ
แล้วถ้าหนูล้มนะ
ฟางถือให้พี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะแล้วฟังลง
แป๊บนึง
อ้าวอันนี้แป๊บนึงนะคะทุกคน
เชิญครับเชิญ
อุ้ย
ขอ
ครับ
ซีดีหล่นแล้ว
กลับกล้องก่อนนะคะ โอเคมีคนถามว่านี่คือห้องใต้ดินเหรอคะพี่พีท ไปกันค่ะ
เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถือเองครับ ข้างบนปิดประตูแล้ว
ปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเป็ดออกมา มันเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันขาดมันต้องเดินมันต้องรีบเดินไป
นี่นะคะ ของสาว
อันนี้
อ่ะพี่พีทกลับกล้องเลยพี่พีทจะถือ เดินแล้ว
เดี๋ยวนะครับ เราไม่ได้อยู่ใต้ดินนะอุ้ยอุ้ยนี่อะไรเอ่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย
พี่พีททำไมมันหมุนอย่างนั้น
อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเวียนหัวนิดนึงนะ
มันเป็นแม่เหล็กป่ะคะ ติดไงอะ
ได้แล้วมันได้แล้ว
เข้าไปไหน
ฟางถือสินค้าก่อน
ได้โทษนะคะพี่พีท
นี่อันนี้โอเค
อ่ะ
ไป รอแป๊บนึงนะ
แล้วคือเอาไฟส่องสินค้าเลย ฟ้าแลบแล้วนะคะ
เมื่อกี้ฟ้าแลบมาก
ฟ้าแลบฟ้าแลบแล้วแป๊บ
คือพายุมาตอนเนี้ย
แล้วไฟอ่ะพี่พีทเอาไฟติดด้วยติดยังไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ติดข้างๆนี่ไง
นี่ไงมองไม่เห็น โอเค
ทุกคนพร้อมไหม แล้วคือทุกคนก็ยังไม่กลับถ่ายอะไรกันไม่
อ้าวแล้วพี่พีชใส่รองเท้านี้วิ่งเหรอ
คือเขาพร้อมป่ะเนี่ย
เดินไงเดิน
อ๋อเดิน
ไปดูที่บ้านกันไป
เราจะพาไปดูที่บ้าน
ไกลมากเลยนะ
ไปไหมคะแค่ซอยนี้อ้อมนี่เองไปดิ จบ
ไปกันค่ะทุกคน
พี่จุ๋มอะ
ไม่แล้วถือเนี่ยเหมือนอะไรวะขบวนแห่ขันหมาก
ดูที่อยู่
คือขบวนแห่ขันหมากแต่ละคนถือ แต่ละคนถือนั่นถือนี่
ทุกคนกดตะกร้าให้ด้วยนะ
ทุกคนใครที่คาตะกร้าจ่ายเงินด้วยนะคะ
ไป ให้จุ่มแง้มไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเราสแกนได้ใช่ไหม
จริงๆอ่ะเดี๋ยวหนูคอยถือให้มันจะได้อยู่ในไลฟ์ตลอดเว
ได้ไม่เป็นไรไปเถอะ ฟางเอาไฟไปทางนู้นได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันแสบตาเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
เอ้ยเอามันเป็นแม่เหล็กพี่พีท
เอาไว้งั้นไว้งั้น
เอาหมุนไปข้างหน้าสิจะได้เห็นทาง
นี่ไง
ดึงออก
ดึงแล้วหมุนมาข้างหน้าแทน
เดินมาเดินก่อนก็ได้
เอออาจจะได้เห็นทางอ่ะจบ
นี่อ่ะเออพี่หมูฉลาด ไป
โอเค เดี๋ยวเรากลับกล้องให้นะมันจะได้ไม่มืดเท่าไหร่
เท่าไหร่
โอเคเดี๋ยวส่องไฟให้
พี่พีทไม่ต่างกันเลย
นี่ไงกดแล้วเดินอ่ะ
นี่เรามีสินค้า
ฝนลงไม่ใส่
อ่ะพี่ใหม่นะ
ใช่ฝนลงไม่ใส่หน้าหนูเลยนะ
ช่วยอีกแรงนะคะ เดี๋ยวจะช่วยส่องไฟอีกแรงนะคะ
เปียกทำไงอะ
ข้างบ้านตื่น
คือดูทุกคนอะถ้าไม่มีไฟมือถืออะ
อะไร
พี่จุ๋มก็จะให้นอ
โอ๊ยอะไรเข้ารองเท้า
หรือจริงๆเรานี่คือการผจญภัย
เราจะพาทุกคนไปดู
วิ่งก็วิ่งเลย
นี่นะครับ ไปไหนไปไหนรู้ไปไหน
แล้วทุกคนต้องวิ่งเหรอ นี่มันการขายอะไรกันเนี่ย
แปลก
จริงๆพี่เมย์แล้วดูข้างหลังคือเขาก็วิ่งกันแบบเป็นขบวนนึกออกปะ ทุกคนกดตะกร้าด้วยอย่าวิ่งขนาดนี้แล้วอะ
ทุกคนกด
กดซื้อด้วยนะคะ
ผมทำอะไร เอ้ยแล้วไม่ไฟเราหลีอย่างเงี้ย วิ่ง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 
โอ๊ยโอ๊ยกางเกงจะหลุด
ฮะ
กางเกงจะหลุด
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
โอ้ย เวรกรรม
คิดถึงแม่ยัง คิด
เวรกรรม
คือต้องส่องไฟให้ด้วย
เราต้องเปิดไฟเดี๋ยวเสือออกมานะหนูเฮ้ยไปไหน
เดี๋ยวมืด
หนูไปไหน
พี่จ๋อ
หรือนี่คือแผนของพี่พีทเพราะว่าพี่บุ๋มกินทุเรียนทุกวันเลย ใช่ไหมพี่พีท
แล้วข้างหลังคือวิ่งตามกัน
โซลิ
นี่
คือไฟก็ต้องมาไงนึกออกปะ
ซื้อได้ค่ะ คอลลาเจนนะคะปลาน้ำจืดนะคะ
นี่คือที่โกดังนี่คือที่โกดัง
ดูที่ก่อน
นี่คือ ที่โกดังนะครับ ที่จะสร้างโกดัง อันนี้คือ
แต่จุ๋มไม่วิ่ง
ไม่ เดือนนี้ลงเข็มนะครับเดือนนี้ลงเข็ม ก็คือ ที่โกดังอ่ะ
มากนี่นะคะ
คือที่อันนี้
คอลลาเจน
แต่ว่ามองเห็นไม่ชัดส่องไปทางนู้นให้หน่อยได้ไหมครับ นี่คือที่ที่จะสร้างโกดังที่เอาไว้ไลฟ์นะครับ
ชัวร์ใช่ไหมคะพี่พีทไม่ได้พามาล่าท้าผีใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนั้นพี่เหมือนเริ่มไถหญ้าแล้วตอนนี้หญ้าขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ใครกดได้เลยนะคะเพราะว่า3ขวดนะคะได้แก้วด้วยนะ3กระป๋องได้แก้วด้วยแต่ไม่ใช่กระป๋องนี้กระป๋องนู้น
ยากขึ้นอีกแล้ว
ทุกคนช่วยกดซื้อหน่อย
เขาบอกว่าบุ๋มวิ่งเหมือนขโมยของมา
แล้วเดี๋ยวเราวิ่ง ปีนี้ไม่ปัง
หนึ่ง
เฮ้ย
สองสาม
แรงมาก
ปล่อยให้เข้าตัวเอง
จริงจริง
บุ๋มทำอะไร
เย้บุ๋มวิ่งเหมือนตุ๊กตุ่นเลย
หนูวิ่งเหมือนตัวตุ๊กตาจริงด้วย แล้วดึงกางเกงไปด้วยกางเกงจะหลุดเหรอ
คือใครเขามาวิ่งไลฟ์ขายของตอน5 ทุ่มเหรอคะ
พี่ใหม่นิดนึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ยัง
นี่เริ่มตรงนี้
โอ๊ย
นี่คือ
อย่าหยุดเดินค่ะนี่ที่ใหม่ค่ะไม่หยุดค่ะ
ที่ นี่คือที่ใหม่ ที่ใหม่เริ่มจากเสาต้นนี้ เริ่มจากเสาต้นนี้ ไปจนถึง ตรงวิ่งอ่ะมันถึงจะถึง
พี่พี
พร้อมนะ
พี่พี
ใช่วิ่งมาเลย
ของก่อนเดี๋ยวตะกร้าค่ะ
ฮ่า
กลับมาขายของก่อน
เอากลับมาขายของก็
โอ้ยบุ๋มเหนื่อย
คือมีคนหอบแล้วตอนเนี้ย
แอบว่าไม่ปัง
เอากระปุกจริงมา
ได้ยินเสียงหัวใจหัวใจทีมงาน
ใครจะซื้อกดตะกร้าได้เลยนะคะตัวนี้นะคอลลาเจนนะคะมี10ซองอยู่ในกระปุกนะ390 2กระปุก690
พี่พีเหงื่อแตกเร็วมาก
3 กระปุก 999บาทแล้วก็
คิวลองถือไฟฉายพี่ก่อน
ได้ขวดด้วยซึ่งแก้วของเขาดีมาก
หรอ
กดได้เลย
พี่พีเหนื่อยกว่าพี่บุ๋มอีกอ่ะ ดูดิ
มันวิ่งกางเกงจะหลุดอ่ะ
โอเค
ใช่แล้วมันตลกมากตุ๊ก
กดได้นะครับกดได้
ไหนดูยอดสิควรวิ่งต่อหรือพอแค่นี้
ควรวิ่งต่อหรือพอแค่นี้
นี่ไม่ขยับจากเมื่อกี้เลยเป็นไรอ่ะ
เราจะโกกันไงแม่เราอยู่ที่
ขยับมา 4,000 เองนะคุณพี่
เหนื่อยว่าพูดนี่แหละ ขยับมา 4,000 ทุกคนช่วยซื้อหน่อยนะแล้วแบกน้องมาด้วยนะเหมือนขโมยมาเลย
แล้วพี่ผมอุ้มด้วย แล้วขอถือไฟฉายหน่อยพี่พี พอๆกับกล่องนี้ไหม
แล้วอันนี้ก็หนัก
อ๋อ
ไหนขอดูหน่อย
โอเค
คือตอนนี้ขาสั่นแล้ว
ว้า ว้า ให้พี่พีถือบ้าง อยากเห็นบ้านบึงบ้านพี่พีนี่ค่ะ
อยากเห็นบ้านเขาอยากเห็นบ้านเขา
คลองเนี่ย คลองค่ะคลอง
ไม่ทะเลสาบครับเดี๋ยวนะเราจะให้ดูที่ใหม่ที่บอกว่าใหญ่กว่าที่ที่จะสร้างคอนโดเนี่ย2 เท่าเนาะก็คือเริ่มต้นจาก อ้าวพร้อมมาสตาร์ทตรงนี้ไหมหนู ดู นี่เริ่มต้นจากแปลงนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง นู่นสุด แปลงคือสุดป้อมยามอ่ะที่ดินอ่ะ นี่ คิว
ไอคิว
นี่ที่มาสุดตรงนี้ครับ
ใหญ่ เพื่อ
นี่ที่มันจะมาสุดตรงนี้ ก็อย่างที่บอกว่าที่อ่ะ กว้าง
ใหญ่มากเจ๊
ใหญ่มากที่กว้าง100 เมตร
คือนี่ถึงสุดบ้านอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อ
ใหญ่ไหมที่
ใหญ่เกิน
เนี่ยที่ใหม่ผมจากเสานู้นมาสุดนี่
สุดนี่เลย
ใช่ครับ หน้ากว้าง100 เมตร
ลึก
ลึก30
เดี๋ยวขยายต่อนะ ก็คอนเทนต์ไงครับ
พี่เรา
พี่เราพอเลิศ
ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
ไม่ตกใจก็คอนเทนต์ไงครับ
ไปทางนี้ใกล้หรือว่ากลับทางเดิมใกล้กว่า
กลับทางเดิมใกล้กว่า
อ้าว
อ๋อมีครึ่งหนึ่ง
ก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับคุณแก้มบุ๋มเอาไงครับ
กลับ
ไปทางนี้ดีกว่า
อ้าว อ๋อเป็นวงกลมคุณพี่ว่าหนูอ้วนเหรอคะ
อ๋อ
ตะกร้าหายไปแล้วค่ะ ขาดเชื่อมต่อขาดหายค่ะพี่พีท
ไม่แต่ทุกคนยังกดได้อยู่เลยนะ นี่ไงมาแล้ว
ขู่ขึ้นมาอีก 2,000 ดีใจจังเลย
อ้าว บุ๋มทำกล้องหมุนแป๊บนึง
เห็นไหม
อันนี้กินได้ไหม
เอาเรื่อง
แป๊บนึงนะครับ
ทับทีมเหรอ
กินไม่ได้ครับทีมนี้ทุกคนจะได้ออกกำลังกาย
มันยังกินไม่ได้ใช่ไหม
ยังกินไม่ได้ ต้องลูกใหญ่ก่อน คือขาสั่นละตอนนี้
จีบเธอไม่ได้
ที่ตัวที่บ้านกับที่โกดังรวมกันประมาณ
หรือเราไปทางนี้ให้มันจบ
1,400 วาครับ 1,400 ตารางวา
ทางไหนเอาไปขอบคุณค่ะคำแนะนำของพี่รปภ
ทางนี้ ก็คือเจ้าของ
ไปไหนอะ หนูเหมือนนารูโตะเลยบูม
โอ๊ยหมดโอ๊ย
ไป
จะจอมวิ่งจะปล่อยฟ้า
หาทำมาก แต่ละคนหาทำสุดๆไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า
คอลลาเจนซื้อได้นะคะ
เรามีคอลลาเจนโซลิดค่ะกดตะกร้าด้วยค่ะ
ไฟเบอร์ก็ซื้อได้ค่ะ
เนี่ยไปไหนอะ ซอยมัน
เอ้า
ตัน
กลับทางไหนอะ
ตันทางนี้
เอา
สุดเลยนะ
ฮะ ไกลเกินอะ
ไม่เท่าไหร่
โอ้ยคิวช่วยบ้างดิ
ว้าว
ไปพี่ตามคิวไป
พี่พี
วิ่ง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 
ได้ skill การวิ่งราวแล้ว โซลิดนะคะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยมาก
หนุกไหม เดี๋ยวเห็นบ้านครับ
ไปถึงยัง
นี่เราออกรูนี่
จริงเหรอ
จริง
เวลาพี่พีทวิ่งพี่พีทวิ่งตรงนี้เหรอ
ไม่พี่วิ่งไปถึงหน้าหมู่บ้านเลย
หอ จริงปะเนี่ย
ทำอะไรอะเป็นแพนกวินเลย นี่ทางนี้แล้วทางนี้
พอถืออีนี้ทำให้กำลังลดลงเลยอ่ะ
อ่ะพูดด้วยสรรพคุณเริ่ม
มีสารสกัด23 ชนิดเลยตัวนี้
แล้วไงต่อวิ่งด้วยดิ
และสารสกัดนะ
เร็ววิ่งด้วยเร็ว
สารสกัดจากเจแปนด้วย
แล้วไงต่อ
Lisa can you teach me Japanese I say sorry sorry
เออหรือจริงๆแล้วใครที่ถือกระปุกนั้นคือต้องพูดแล้วห้ามหยุดวิ่ง
อะไรต่อนะ
ต้องพูดสรรพคุณแล้วห้ามหยุดวิ่ง
Lisa can you teach ใช่โซลิดนะคะ1 กล่องมี10 ซองค่ะ
ทำไม่ไหวส่งต่อ
ปกติ 1,290 แต่วันนี้เหลือ เท่าไหร่
จาก 1,290 บาทนะคะโปรวันนี้นะคะ3กระปุก990 บาทนะคะแถมมีคูปองส่วนลดด้วยแล้วก็ได้แก้วไปด้วยนะคะ
นี่เราทำอะ
ไปทางไหน
ไป
ตรงไปตรงไป
อุ้ยเจ๊ค่ะถ้าไม่กินก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วตอนนี้คุณสภาพกันแล้วเขาเป็นคนค่ะพี่พีชถือ
โตแล้วอ่ะ
อ่ะ
ผมปลอมหนูจะหลุดแล้วเนี่ย
พูดแล้ววิ่งไปด้วย
คือเราน่าจะเชื่อยาม
อย่าเห็นบ้านคนอื่นอย่าเห็นบ้านคนอื่นเอาตรงๆโซลิดนะครับวันนี้รถนะ
เราน่าจะซื้อรปภ
กล้องไม่เอาคุณนะ
ไม่ไหนแล้ว
พี่พีทหนูไม่ไหว
ได้ไงได้เค้กโดนแถวล่วง
คุณนะ
นี่มันอะไรเนี่ย
หน้า
ไม่ไหว
ทุกคนเนี่ยบอกว่าอยากเห็นเราวิ่ง
เบี้ยวไปหมดแล้วกล้องไม่มีแรงถืออะ
เดี๋ยวก่อนท่านหนึ่งนะ
เมื่อไหร่จะถึงบ้านอะ
เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
เอาวันที่
หมู่บ้านใหญ่เกินนะ
หมู่บ้านใหญ่มากประมาณ400หลัง โตลินนะครับ
จุ๋ม
เอาขึ้นใหม่
ขี่หลังเหรอ ขอขี่หลัง
โอ้ยแต่ละ
ขี่หลังเหรอคะ
โซลิคอลลาเจนนะคะ เขาบอกให้ลดความเร็ว
พี่จะถึงยัง
พี่พีไปทางไหนเนี่ย
นี่ไปทางนี้
พี่พีวิ่งอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันจะวิ่งไปถึงหน้าหมู่บ้านเลยหมู่บ้านนี้ใหญ่มากนะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน
พี่พีทเหงื่อออก
ลึกมากด้วย นี่คือถนนเมนของหมู่บ้านเป็นถนน4 เลนนะครับ
แล้วเราไปทางไหนอะ
เราไปทางนู้น
ไม่พี่พีทตอนนี้คือลูกค้าเอากระเป๋า
เฮ้ย นี่มันทางเข้าหมู่บ้านนี่
แขวนอย่างนี้
ใช่ไงมันทะลุกัน <laughs> ดูน่าเกลียดทำไมอ่ะ
พี่ผมเราน่าจะเชื่อรปภ
รปภให้เรามาทางนี้
พี่รอพอให้เรามา
รปภบอกว่าผมแนะนำว่ากลับกูกว่าใกล้กว่า
เขาบอกให้มาทางนี้
แต่เขาบอกว่าถ้าอยากผอมไปทางนี้เพราะผมอยากให้คุณลดไอ้นี่
วิ่งวันละ 3-5 โลครับปกติ
นู่นน้ำพุอยู่ตรงนู้นนู่น
แต่พี่รปภตลกมากเลยนะ
อ๋อไม่ตกใจครับผมรู้ว่าคอนเทนต์
ของลูก
<laughs> ทุกคน เรา mission complete แล้วนะ
อ่ะพี่พีพูด
ฮะก็เรามีโซลินนะครับนี่ออกมาวิ่งตามสัญญาแล้วนะเพราะได้ยอดแต่ว่าถ้าใครจะซื้อช่วยซื้อเพิ่มหน่อยนะครับ
ปัดตะกร้าก่อน ไหนคูปองหมดยัง
วันนี้ราคาดีมาก
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
คูปองยังไม่หมดยังเหลือ899
ยังเหลือ899นะช่วยกันสั่งหน่อยนะครับ โซลิคอลลาเจนนะดีมาก <laughs> วันนี้วันเกิดนะครับ <laughs> วันนี้หลับแน่นอนบูม
โอ้โหขอบคุณครับ
หลับเลยเหนื่อยเกิน
โอ้ยให้มันหลับโอ้ได้มะให้มันหลับหลับให้มันจบจบปะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ถ้าฝนตกก็วิ่งเองโอ้ยกางเกงก็จะหลุดนะ ในกระเป๋าก็มีรองเท้าอีกมีโทรศัพท์อีก2 เครื่อง
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ๊ย อย่ามายุ่งกับหนู โอ๊ย ทำไมที่บ้านอยู่ลึกขนาดนี้อะ
ฮะ
อยู่สุดหมู่บ้านอะ
ไม่ใช่สุดหมู่บ้าน
ทุกคนช่วยกดตะกร้ากันเยอะๆนะคะ
เมื่อกี้
ขนาดเจ้าของแบรนด์ยังมาวิ่งด้วยเลยอะ
นี่ตัวลูกค้าบอกว่าคิดผิดมากที่มาวิ่งด้วย
ไม่เคยคิดผิดเลยครับ
คุณน้ามีความเห็นว่าไงคะ
ทุกคนสนุกยังครับ
แล้ววันนี้คือเป็นวันเกิดลูกค้าด้วยเหมือนพาลูกค้ามาทรมาน
ถ้าคราวหน้านะถ้าแน็กยอมมาที่นี่นะ เราจะจับแน็กวิ่งรอบหมู่บ้านพร้อมเราครับ
วิ่งกันไปเลยค่ะ พี่จุ๋มอะไม่วิ่งของจริงกับคิวพี่พีวิ่งไปตามคิวกับพี่จุ๋มมาเร็วไป
อุ้ย
วิ่งไปรับ
นี่แหละเหมือนตอนไปฮ่องกงเลยท้ายขบวนอยู่นู่น
ไปวิ่งไปรับ พี่พีวิ่งไปรับเร็ว พี่พีอยากวิ่งเอาวิ่งไปรับเลย
วิ่งมารับ เดิน
สุภาพบุรุษมา
หัวเราะไอคิว
วิ่งมารับจะบ้า
แล้วดูแกงข้างหน้าอยู่นู่นแล้วครับ
วิ่งมารับ
นึกถึงตอนวิ่งที่เวียงจันทร์เลย
สนุกมาก
จริง
คุณพีทมีโปรแกรมจะทำวิ่งอีกไหมคะ
จะจัดอีกไหมคะ
ๆมีแต่ว่าทำที่กรุงเทพแล้วนะไม่ทำที่เวียงจันทร์ใช่ครับ
ทำที่กรุงเทพเลยใช่ไหมเราไปวิ่งไหมคิว
ฮะ
เราไปวิ่งที่กรุงเทพของคุณพีทไหม
ไม่คราวนี้พี่เอ็นดูพี่พาเรา ไป
เอา แต่ว่ารอบที่แล้วที่ไม่พาไป
เพราะ
แต่ว่าพอเรามีกิจกรรมจริงมันก็สนุกนะ
เฉลยแล้วเฉลย
คนมันเยอะ
เร็วเร็วเร็ววิ่ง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 
แล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวก่อนวิ่งไปหาทีมข้างหน้าไป
พี่พีทมาแล้ว
เป็นไงบ้าง ท้อไหม สนุกไหม ไม่พูดอะไรหรอก พูดอะไรหน่อย เหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหมไม่พูดเหรอ เก็บพลัง
ไหนอ่านอ่ะถือ สินค้าอ่ะ คนสนุกมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs> ดีใจนะ
คือหนูเป็นคนไม่ออกกำลังกายนึกออกปะ
ทุกคนช่วยซื้อด้วยนะครับเรามาทำตามสัญญาแล้วนะ เรามาวิ่งแล้วเป็นหมู่คณะเลย
ไม่จุกค่ะ
จริงๆ
เหนื่อยมาก
<laughs> ตลก
พี่พีสนุก
ทุกคนสนุกไหม
แล้วดูดิขนตายังอยู่เลยนะหน้ายังเป๊ะอยู่เลยแปลกๆละ
หนุกไหมบ้าง
ซื้อค่ะยอมใจเขาบอก
แน่นอน
กล่าวขอบคุณนะคะ
มีคนช่วยซื้อจริงด้วยช่วยซื้อหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ดูดิ
มาพี่พีทหนูคือไปสาย
เขาไกลปะ
ไปไหนก็หนัก
ไกลไหม หนูเหมือนย้ายของใช่ไหมยกของหนี
เรา วิ่งมาเป็นกิโลเลยนะเมื่อกี้รวมกันอ่ะ
ถามจริง
จริงประมาณโลนึง
แล้วดูเหงื่อพี่พีทุกคนแล้วทำไมพี่พีเหงื่อแตกขนาดนั้นนะ
ก็เขาวิ่งถือกล้องถือไฟฉาย
แล้วหนูถือนี้
พี่แล้วมาสว่างแค่นี้เองเหรอ
มันแบตถ่านหมด
สรุปอะไรนะ สรุปวิ่งเก่งมาก ซื้อแล้วจ้ายอม เธอไปลองกินดูว่าเธอจะชอบ
นี่ถ้าอันนี้ทุกคนยังเรียกว่าบึงอีกอันนี้คือทะเลสาบ
ฮะ อ๋อใช่ใช่เมื่อก่อนหนูต่อยมวยค่ะก่อนมาเจอพี่พีทหนูออกกำลังกายหนูวิ่งหนูต่อยมวยออกกำลังกายมีกล้าม
เขาก็มี
หลังจากที่อยู่กับพี่พีท
แต่ก่อนเขามีซิกแพคเต็มเลยหนูเล่าให้ทุกคนฟังสิ
โนค่ะอ่ะ
ตอนไปทะเลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอามา
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ
ขี้กา
<laughs> ไม่ก็ยังมีอยู่
พี่พีทกับแนทต้องแบ่งหุ่นกันตอนนี้
เดี๋ยวนะทุกคนเชียร์ด้วยถ้าสมมติว่าเราเชียร์ให้ทีมเดอะแก๊งนั้นมาไลฟ์ที่เราได้นะ
นึกออกปะ
โฟกัสกับเจมก็จะดีใจมากเหมือนกัน
ไม่พี่พีต้องห้ามบอกว่าจะพาเขามาทำอะไรเพราะว่าถ้าเขารู้เดี๋ยวเขาไม่มาให้เขามาก่อนแล้วเราค่อยลากเขาทำค่อยลากเขาวิ่ง
ใช่เหรอ
ถ้าเขารู้มาวิ่งเดี๋ยวเขาไม่มา เราต้องหลอกล่อก่อนพี่พี
แต่วันนี้คิวมาวิ่งด้วยกันจริงๆนะ
เดี๋ยวเจอแน็กพาไปวิ่งรอบหมู่บ้านแม็ก
ไม่ได้ไปไหน
ซื้อกันด้วยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็บอกแล้วว่าถ้าวันนี้ได้ยอดเนาะจะพาแก้มบุ๋มออกมาวิ่งนะครับ
แต่ยอดยังไม่ได้เลยคุณนะ
จะทำอะไรหนูทำอะไรหนูวิ่งเหมือนตัวตุ่นเลย
กางเกงมันจะหลุดอ่ะ
หนูวิ่งเหมือนตัวตุ่น แล้วแบกผลิตภัณฑ์ด้วย
โอ๊ยกางเกงจะหลุด โทรศัพท์ก็เยอะ
ตลกมากจริงๆวันเนี้ย
คอลลาเจนซื้อได้เลยค่ะทุกคน ซื้อเลยค่ะ สนับสนุนสวัสดีค่ะ
ถึงแล้วเราถึงแล้ว เรากลับมาที่เดิมแล้วครับ เป็นไงคะ
ก็โอเคนะวิ่งได้อีกรอบ
วิ่งได้อีกรอบด้วย
วิ่งได้อีกรอบ
แล้วดูจริงๆชีวิตผมแต่ละวันนะทุกวันนี้
อันนี้คือเบา เบาไปเลย
อันนี้คือผม สนุก
ฮัลโหลพ่อ
มารับหนูกลับหน่อย
ฮะพรุ่งนี้กลับบ้านยาวเลยเหรอกี่วัน2 ปีเหรอ
2 ปี
รอผู้ชายมาง้อเนอะ อ๋อโอเค ได้
ฟ้องพ่อเหรอ
ฮะแม่ บอกว่าอะไรนะเรียกค่าเสียหายเหรอ เหนื่อยแม่มันท้ออะ ไงอะอดทน ไม่ทนได้ไหม
โดน
ยังไงดี รับเลยเหรอ เดี๋ยวให้พี่จุ๋มไปเก็บกระเป๋าก่อน ฮัลโหล ฮะแอร์ไม่เย็นอ๋องั้นหนูอยู่นี่แหละ
ทุกคนมาถึงที่หมายแล้วสนุกไหม ดูสภาพ มันใช่ไหม
ทำไมไม่มีอะไรต้องเหนื่อยอย่าอ่อมพี่พีอย่าอ่อมพี่พีอย่าอ่อม
พี่ไม่ได้ออก
ของปลอมที่ติดอยู่ข้างหลัง
คนเม้นเต็มเลยว่าพี่พีดูเหนื่อยกว่าพี่บุ๋มเองค่ะ
มันหลุดแล้วตอนนี้ไม่เขาเรียกว่าระบบเผาผลาญที่ดี
พี่พีชเหงื่อแตกอะไรขนาดนั้นน่ะ
จริงๆระบบเผาผลาญแบบนี้
นี่แหละทำไมถึงไม่นี่ โอ้พอผ่านโคตรดีเลยอ่ะ
โอเคเราถึงที่หมายแล้วครับก็
ออกมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งทุกคน ก่อน
ไม่มีอะไรต้องเสียใจคุณนะ
เรียบร้อยนะเดี๋ยว โอเคเรียบร้อยครับ
ไม่มีอะไรต้องอ่อม
เนาะแยกกันตรงนี้
ดีนะครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
พี่พีทส่งแขก
สวัสดีนะคะ
โอเคเรียบร้อย
ไม่มีอะไรต้องเสียใจ
พี่พีทเหนื่อยจนส่งแขกละ
นี่ไม่มีใครเข้าได้
รอบหน้ายังจะวิ่งไปอีกเหรอ
ต้องอะไร
ต้องปีนเข้าบ้านตัวเอง
คือ
รอบหน้ามันต้องยอดเยอะกว่านี้เดี๋ยว
ครับ
รอบหน้าเดี๋ยวเราทำวิ่งเปรี้ยวไหม